กลับตั้งแต่นิ้วก้อย
กลับคืนไม่ใช่ ไม่
เออ
คืนบ่บ่บ่กลับคือเก่านั้นหมดหมุนหมุนไม้มาทางนี้
ต้องกลับคือเก่า
ถ้าเป็นมันแน่นนะ
อ่าคู่ที่หนึ่งผ่านที่สองผ่าน
มันคือประตู
อืม
ค่ะไอตัวผ้าเอามาโอมไป
คนถูกพันแน่นมาวางบนเก้าอี้
อ้าวเอาลงไป
บ่ต้องเก่ง
เอาขานี้
อันพันก็ได้
เริ่มจากการนวด
มา
ซื่อ
กระตุ้นเท้า
คือยับมาหน่อยนึงไม่ได้
นึกว่าอันพันให้นวดอันพันก่อน
อ่านับพร้อมกันครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสามสี
มัดแน่น
่
แปดเก้าสิบนับ
เรารู้สึกสบาย
สบาย
ไม่หนุ่มน้อยมาได้ไหม
อ่าท่าที่สามครับชโลมครีมก่อน
ไม่สาวน้อย
ชโลมครีมนวดฝ่าเท้ากับยาหม่องผสมกันที่ฝ่ามือ
นี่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 คือตัวอะไร
อืมต้องไปโรงพยาบาลไหม
นี่เอาลูกอมให้สาวน้อยอ่ะ
เอาขั้นที่สามเลย
ไปอยากนวด
แล้วก็ลูบสลับมือที่ฝ่าเท้าครับ และหลังเท้า
ไปแล้ว ไปแล้วพอเบิ่งเขาอยู่ว่าดิ
สิบครั้งครับ
พอเขายุดยุดแล้วไปที่หนังเลยพ่อ
ห้าหกเจ็ด
พ่อขายมันเบิดเลยที่ไหน
แปด เก้าสิบละต่อไปเหมือนกันก็
น้ำหนักเป็นไง
เลื่อนมาที่โคนนิ้ว
น้ำหนักรู้สึก
หมุนหมุนข้อมือจากหมุนมาเข้า
หลอกพัดโตแม่
เลือดมันวิ่งไม่ทันมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมุนมาฝั่งนี้ครับ
นิ้วโป้นะ
ให้เลือดลมวันไหล
ซื่อ
อ่า
เวียนดีนี่มันพูดเลย
หมุนเข้า
โป้ตึกนี้ไว้
หมุนเข้าหมุนเข้าไปฝั่งนี้
บอก เร็ว
อาโอ้ไงนะ
เออถูกแล้วครับ
ทำเร็วมันต่อเนื่องนะ
ลืมตัวน้องจับเวลา
อ่าอย่างนั้นแหละ
ทำจริงจะห้ามทำนะเนี่ยนะ
สิบครั้งเนาะ
ไปกันแล้วค่ะ
ครับไม่ว่างเลย
อ่า
เดี๋ยวแม่บ้านเป็นแล้วก็ค่อยให้มันนวด
ลูบนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นนะครับ สิบครั้ง
กินลูกเดียวเลยใช่ไหมผมเป็นปกติค่ะแม่
หกฉีกฝ่าเท้า
เอาปมือเกณฑ์
เดี๋ยวโน้มไม่พอดีพอดีเดี๋ยวโน้มไป
อ่าฉีกตั้งแต่ส้นเท้าขึ้นมาถึงโคนนิ้วเท้านะครับ ขึ้นลง ใช้ไม้
ไม้
ใช้มือด้านขวา จับไม้นวดเท้าด้านซ้าย
โอ้ยเหยียบตำราเหยียบตำรา
อ้าว
อ่ะลืม
ถ้าใช้ไม้ท่าที่หนึ่ง อ่า เท้าออกเล็กน้อย อ่า พูดลงสิบครั้งนะครับ อ่า ครบสิบครั้งแล้วไงต่อ
หนึ่ง
พยายามใช้นิ้วชี้พยุงนะครับ
สามสี่ห้า
สอดไปที่ร่องนิ้วเท้าแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเกิดจี๊กเนี่ยมันจะไม่มีน้ำหนักมันจะไม่ได้ผลเลย
เอานิ้วหัวแม่มือผลักปาด ออกไปทางนิ้วก้อย
นิ้วก็พยายามแหย่เข้า
การนวดเท้านะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราอยู่ในสถานบริการที่เป็นของรัฐบาลหรือว่าของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตามหลักจริงเราก็ต้องมีการตรวจร่างกาย ต้องมีการวัดความดัน หรือว่าตรวจสัญญาณชีพเบื้องต้นก่อนที่จะทำการนวดนะครับ รวมถึงการตรวจร่างกายพื้นฐาน อย่างเช่นสอบถามเรื่องของ ประวัติการได้รับอุบัติเหตุกระดูกเท้ากระดูกขา มีแตกมีหักมีร้าวตรงไหนมาก่อนหรือเปล่านะครับ รวมถึงการซักประวัติในเรื่องของการมีประจำเดือนไหมหรือว่าอยู่ในช่วงตั้งครรภ์ไหมเพราะว่าการกดจุดนวดฝ่าเท้าเนี่ยจะมี ผลต่อการทำงานของอวัยวะภายในนะฮะดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการตรวจร่างกายแล้วก็ซักประวัติให้ถี่ถ้วนก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามานวดนอกสถานที่บริการเนี่ยเราก็จำเป็นว่าจะต้องซักประวัติ
ตีมันเจ็บ
คร่าวๆของคนไข้ก่อนอาจจะไม่ต้องวัดความดันก็ได้นะฮะถามแค่ว่าคนไข้มีประวัติความดันโลหิตสูงไหมอ่าแล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรบ้างเนาะมีความผิดปกติของเท้าหรือว่าขาหรือเปล่าเราถึงจะทำการนวดเขาได้นะฮะ
อยู่ในโครงการเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ หลักสูตรการสร้างและพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะคะอาจารย์ เราแก้ไขปัญหาจากความยากจนจากปัญหาจุดเล็กๆของชาวบ้านที่มีปัญหานะคะ ทั้งในเรื่องของไก่ตาย ในเรื่องของฝนแล้ง และในเรื่องของราคาพืชเศรษฐกิจตกต่ำในเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ในเรื่องของปัญหาหนี้สินเยอะ อีกอย่างหนึ่งเกษตรกรที่เนี่ยมีอายุมากแล้ว เราต้องการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อทดแทนเกษตรกรรุ่นเดิมโดยเติมอาวุธในเรื่องของปัญญาในเรื่องขององค์ความรู้เข้าไปนะคะ แล้ว การฝึกอบรมอาชีพนอกการเกษตรนะคะ เพราะว่าบ้านห้วยตีนตั่งเนี่ยอยู่ติดกับภูหินร่องกล้านะคะ ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาใช้บริการแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของความสบาย เราก็เลยนำเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะมาฝึกเพื่อจะเกิดรายได้นอกการเกษตรนะคะ แล้วเราก็ได้ติดต่อประสานงานกับทางท่านหัวหน้าอุทยานแล้วว่าจะนำกลุ่มเกษตรกรเนี่ยขึ้นไปบริการนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นรายได้นอกการเกษตรนะคะมันจะสร้างความยั่งยืนได้อีกทางหนึ่งนะคะ